เครื่องมือสร้างครบทุกชนิดที่ตลาดเซาฟนี่แหละคุณเพิ่งบอกว่ามามาที่เดียวจบทุกอย่างของมือสองที่ที่อยู่ทีล่าวโบมี่แน่นอนตัวนี้คืองโบมี่โบมี่อ๋อว่ยังไงอยู่แลาวนี่มีร้านขายมือสองบอกมีบอกย้ำมือเ้าฟ์โบมี่หอเ่าโบมี่โบมี่โบมี่แน่โมเดิร์นว่าสีแบบท่อนี่กรบโปรงนนท์สีขายคือแบบ อันนี้ไหนบบเกินไปละสองร้อยกว่าบาทอสุดยอดจร้งว,วะแม้รถกันยังมีนั่นพี่น้องจะเบิ่งนด้มท่านสมัยของเพิ่นสวัสดีครับสวัยดีพี่น้องเลยพบพ่อกับเปาแนวเพื่อะไรกผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยแรกกับั่ง ลาอะไรการตั้งประเทศเนาะตอนนี้มาแนีมายืนอยู่ที่ตลาดนะั่นทุกคนนะเป็นตลาดเศร้านะเป็นตลาดเศร้านะเปิดตั้งแต่ช่วงตีหาไปเลยทุกคนตีสี่ตีหาก็เริ่มเปิดเลยนะทุกคนนะวันนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งนะอะไรว่าตลาดแห่งนี้คนจะไลยประมาณไหนแน่นอนตลาดนี่มันเป็นตลาดเสื้อผ่านะของมือสองต่างๆนี่แต่ราคาของหาที่จะถูกนะมันนี่ก็เลยพาหนุ่มเล่ามานะทุกคนนะมาเบิง่งนะทุกคนมาเบิง่งนะทุกคนนะ ว่าเป็นจังไหนนะเดี๋ยวเราไปเจอกับเพื่อนกันเลยทุกคนเดี๋ยวมาถามความรู้สึกเพื่อน<ด>ว่าเพื่อนเคยเข่าบอไหมทคนตลาดแบบนี้นะทุกคนนะไปบ่อใหม่เอาสบายดีพวคุณสบายดีสบายดีคอยกุ้งไม่หลุดท้ายฟันเนาะโอเคโอเคไปเ<ป>จ้าผู้ซื้อจากไหนก็ตลาดเป็นตลาดเช่าตลาดขายของมือสองผู้ซื้อจังไหนผู้ซื้อู้ซื้อว่า เออแบบอยู่บ้านนั่บูมี่ได้มีน้องมีบอตลาดขายของผู้สองแบบนี้นะคยบ้างแนมแนแ่ของคือถูกเลยหะโอ้ตะโกนเยมีเออมีครบหมดเลยนี่แหละอะไรอย่างไรโ้ยมีรดคอนโดนตียังมีแมน มีของมือสองนะพี่น้องไม่เห็นอยู่บอกเคยมไม่เคยเห็นในเสื้อหรือรองไม่เห็นบม่เคยเห็นอ๋อไ่เคยเห็นวานชิวานเท้าโมมี่โมมี่ปะบอปอออันนี้ราคาติดถือเลยบูบูเนี่ยเจ้าคนดิมาทั้นี้เข้าเนี่ยอันนี้หลายชิ้นมือหนึ่งว่ะมันก็มีมือหนึ่งมือสองปนกันนะพี่น้องเพราะว่น้องมันชิมีกเสมอเป็นมือสองนี่แหละมะครูงก็เจ้ากับซื้อมาจากร้านที่ว่าบางคนก็เจ้าซื้อไปเขาเจ้าบดไส้ก็เลยเอามาขายเนี่ย นี่นะทุกคนเ <warri Get S 1> ป็นตลาดที่ว่าบอกเลยเลยว่าของมือสองในฝั่งที่จะลายแห้งมึงนะโชคแนวมาชื่อได้นะโชคพวกท่อพวกล่อพวกอย่างนี้กับซื้อได้คือกันนะโอ้โหนี่โอ้นะทุกคนก็จะมีปะปนกันไปนะมึงมีแบตเตอรี่นำไมพี่น้องแบตเตอรี่แม่ผู้มีม้วนนี่พบนะแบบม้วนอันนี้ สุดยอดเลยพี่รองนี่แหละพี่องเลยตลาดเมืองไทยนะคือตลาดของเก่าตลาดเศร้าเลยนี่บอกให้ตลาดเปิดตลอดไลยนี่อ้าบุญมีครบตอนนั้นตอนนั้นราคาเป็นคอนมือสองเนาะมีขายมีทุกอย่างโอ้ผ้าก็มีดิตอนนี้ราคาโอ้ควันเลย บ้านรุ่นเก่าครับ hmm. อ UH ันนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้เหรออันนี้เอาไปตัดนะครับที่สามร้อยกว่าบาทก็ถือว่าบ่อเพ้งนะตุ๊กลาบมากเออของเก่าเยอะมากๆทุกคนดูนี่นู่นนะครับทุกพี่เพื่อนนี่อลังริ๊กเด็กแหนบสุดยอดจริงๆนะโอ้อันนี้กี่บาทครับพูดให้ชัดเจนสองร้อย ไม่ได้สนใจกับลก็สาดไปเบิ้องทางกันเอาไปไปเบิ้งของมือสองที่ที่อยู่ทีลาโบมี่แน่นอนตัวนี้คือโบมี่โบมี่อยู่ว่ายังไงอยู่แล้วมีร้านขายมือสองบ่มีบ่ยังมือเส้ามีบ่กโบมี่โบมี่โบมี่แน่แต่ว่าคคือคอยบอกเลยว่า เพราะว่าคอยมาหลายปีแล้วของโมลูกด้วกันเพราะว่าเว่เล่าคนพัฒนาไปแล้วบ่หนาแต่ว่าคอมเมนต์ได้เนาะแมนแมนเขาแมนมาบอกกันได้เพราะว่ามันก็ห่างหายไปหลายปีแล้วเมื่อไม่ได้ส่านเล้เขาจะมุมกันยังกันนะมุมกันยังบอกมีแบบนั้นกินนี่ไปแล้วเพื่อเขาจะเบิ้งมุมยังกันคือว่ามุมกันเต็มเลยมุมเลยกันแล้วก็ไม่เป็นไรโอ้ของขายนี่โทรศัพท์มือสองพี่น้อง มี่ทุกอย่างเลยเนาะมีทุกอย่างโอ้บักกุก้งขัดไปไ<ห>นี่วะขัดขัดขัดโอ้สุดยอดเลยประเทศประเทศไทยน,น,นี่สุดยอดแน่ไสุดยอดมือซงมือสองครบเครื่องเลยอุ้ยเราถีพับได้อันนี้รับนานจีเมอหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้าบอสไซเอเอามาขายเป็นมือสอง<ม>ไป<ม>เออ วงโกงวงโกบเฮ้ยวงกบรุ่นเก่านะนี่วงโนี่เวนวงโกบตอนนี้อนี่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 อ้โกบโกบโกบก็มีพี่เนาะอันนี้อันนี้กบเซาะใหม่เลยมันโกบเอาไปปนเนอะโกบเครื่องมั้ยกบเครื่องกบทุกอย่างอืมนี่ขอรถหมดสายแต่งทั้งหลาย ครบเครื่องเลยวะ,น,ะนี่แหละเขาเรียกว่าตลาดมือสองของจริงอ๋อมีทุกอย่างเล<า>ยวะไพ่ลดอะไรลถอะไรลดโบได้แพงในพี่น้องถึกๆเลยโบได้ดแม่นว่าสีแบบท่อนี่กระโแม่นว่าสี่คล้ายคือแบบอันนี้ไหนบุกเกินไปละสองร้อยกว่าบาทหอสุดยอดอันนี้วะ แมงรถก็ยังมีนั่นพี่น้องจะ<อ>เบิง่งดิควมท่านสมัยของเพิ่นแบบบมเมนต์มาของเกางเา่าเนาะเพิ่นเชื่อวิธิมนะ่นเอามาขายต่อมาเรียกซีขึ้นใส่ต่อบอราคงจะเห็นแนบว่เจอ้าอย่างโซนนี่เออายัางนี่คือเคี้ยว่าสิบบาทเองเสือพามือสองพี่น้องราคาเท่าไหร่ซุปเจ้าเคยเห็นบอกนี่แหละสิ่งที่ไปสิพามาเบิ่งคือความแปลกหูแปลกตาอีกอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยเพิ่นราคาเท่าไหร่ สิบาทสิบบาททุกตัวนี่ยังใหม่ดีเลยแม่นี่โอ้เก่งคือยังใหม่เลยครับผมแตสิบบาทแต่ละสิบบาทโอ้เสือยังเอฟซีเลยสีเจอสีเจเลยอ่ะมีโค่หมดเลยวิคี จับลายเดียวเพิ่นสีหายนะครับผมดิซึเพื่อาให้เรากุงเพื่อนมาให้เราเพื่นให้เลือกเลยอ่าให่ไทยเพื่อนได้อันนี้เด้บมกุงเจ้าบุงนะถ้าว่าอยากได้ประจงประเจ๊ยบก็ดีห่าผุดเป็นสุดเป็นสุดเป็นสุดเลยมีราคาบอกได้เรียบร้อยสี่อาบาททบ้านเราน่พัน่กว่าบาท่ไอนนี้นะสุดประเจ๊ย้นะสุดประเจ๊นี าเท่ามตาโมเกือบพันพันนะพันนึ่งพัน่าอันนี้เหรแม่ยูนิเจอสี่อเรสี่อยเนาะแม่แล้วก็ไปจนถึงเพันสองพันแต่ว่านีหลายเปิดเลยมีหมดเอร์ใหญ่เลยเนี่นคแตกต่างมุ่งมีเลยมีเบิขากะนี่เครื่องมือสั้งครบทุกชนิด ที่ตลาด้าวนี่แหละคุณเพิ่งบอกว่ามามาที่เดียวจบทุกอย่างไม่แต่เสื้อผ้าไม่แต่ของไซส์เงินขั้วนี่สวานหัวสวาน,น,น 300. สามร้อยอุบายเท่าโบมันแปดร้อยถึงพันหมอสีสทองอันนี้คื้นสามร้อย เจน,จนโอใส่กันหมูบำหมูบำเลยว่ะแล้วมันยังมันหยาบเลยการเวลาบาทนี่ปลากรพงการเวลาพี่น้อง <c oughs> มีเพิ่์ดหรอมีผมสิบบาทเองสิาทบหย่านโบเสือจุ่มน้ำเพลิงเลย <c oughs> นี่กไม่บอกน่าไม่บอกคนบอกว่ากันน้ำในเบิร์ดนี่แววเราความแตกต่ตางระหว่างความจริงใจของพ่อขาที่ขายให้ลูกค้า เห็ดเห็ดกับตาแม่นเห็ดเห็ดกับตาใสเลยนะจุ่มลงน้ำเลยจุ่มลงน้ำให้เบิ้งเลยหกสิบบาทอีกเลยนี่สินไม้บ้าสินไม้สินไม้สินไม้ขายเ้อน่องรากเจ้าอุนซอดบอ ตาสินไม้นี่คือถ้าสินไม้นี่ค,นนคือบ้านข่อยนี่มันต้องไปแบบไปแบบไอ้ในละในจังสีมี่คอม่นว่าสีแบบม้าม่องว่างขายแบบนี้ในสินไม่อยู่บ้านคอมเมนต์บอกคักเนาะเนี่ยขาต่างกองบอกเรื่อยๆว่าอยู่นี่นะ ขายขอ้งกันนี่แบบสุดยอดจริงๆนะคมปูพื้นรถคีเครื่องครบเครื่องครบเครื่องบอกเรื่อยๆว่ามันสุดยอดจริงๆนะแม่แม่เป็นเป็นตลาดที่ว่ดคนขาวที่จะประทับใจนะแม่นสังเกตว่งจะขายกันแบบโอ้โห แล้วราคาแบบถูกไป่ถูกกันนะถูกถูได้เกือบคู่รหาสิบบาทละที่ห้าว่าโปรโมชั่นายคหสิบบาทอันนี้ได้เกือบได้บอกกูไม่ไดก็สอนเนาะสอนสอนเพิ่งใส่เครื่องฟ้าครบเรื่องอะไรบ้างครบเครื่องมีบัแม่แม่ทิเตอรชาววงสวันด์คือง่ายก็คือแบบาว่า้ใ้ต้องการเนาะ แม่ให้ลองมาเบิ่งวันวันอาทิตย์น้องตอนเช้าวันอาทิตย์นะอยู่ที่ไอ้เขตไร่คิงเนาะแม่เขตไรคิงเป็นตลาดช่วงเช้านะตลาดเป็นตลาดมือสองแม่ตลาดใหญ่เป็นตลาดในหน่อยอะไจอปูนก็มีแม่เอออขุดวงจรกับอะลีแม่ขุดวงจรครบเครื่องในที่เดียวบ่ต้องไปหาสัอีกคือหามาให้มีให้มันเบิด์ตโอในที่ตลาดอย่างนี้ นี่ที่เขาบอกว่าเสื้อผ้ามือสองนี่ตั้งเก่งมีตังเก่งแบรนด์นี่พี่นหรอซสุดยอดเลยนะเอามะอันนี้มันสุดยอดใชจริงจริงเหรอแม่ทุกอย่างทุกชิ้นกมีทุกอย่างทุกอย่างให้เลี้ยงเลยทุกสิ่งทุกอย่างไปจนพอหัวออกนะมาเห็นแบบมันอึ้งอ่ะข้อมอึ้งมากเป็นของเามีกำลังใจพวกเขาเราทำอะไรไม่ได้มากนะครับขออะไรอ่ะ โอ้สุดยอดจริงๆบอพุ่งคือผักใช่ล่ะผักหรือว่าเอ้ลโอเคเอาไปกล้องนะพี่ขอบพระคุณนะครับใช่โอ้ยแตะบ่แลก็ใส้ก็หนีแตะนั่นยากมันไม่ได้หาง่ายของหายได้ดีโอ้มันใช้คะนร้อยเลย มันรวมนี่ครบทุกอย่างอะไร่เงี้ยมันบนเป็นเรามีดเลยต้อคู่ลูกภาพคู่ยังมีนี่แม่คู่รุ่นเก่าเลยนะโอกุ้งกล้องมีนี่กองรุ่นเก่านี่แหละนี่มันที่สุดของที่สุดเลยเด้ยโบกุ้งโอ้ยเ่พิตาซอนเนาะเมืองไทยมีตลาดมือสองผู้ใด้ยังขาดเรือยังของเก่าของกูของฮักของเฮยียงเนาะที่อยากมาซื้อแบบ มาเสริมใส่เสริมแต่งเสริมแต่งก็สามารถมาซื้ออยู่นี่ได้เลยของเฮาฟังอย่างหนึ่งแมนบ่อยากซื้อทั้งสุดครับบ่อยากซื้อตัวใหม่วซัะแม่นคือมาซื้ออยู่นี่ได้มาซื้ออะไรอยู่ตลาดนี่ได้แม่นบ่ยจำเป็นบ่ยจำเป็นต้องว่าสิไปหาทั้งโอ้สุดยอดเนาะคนก็หไลฟ์วอาเนาะแม่นๆอันนี้มันสุดยอดจริงๆแม่นแมนโอ้บอกได้เลยว่าคักเมื่อไหร่เต็มเลยถักเสื้อผ้า ราคาถึกถึกบอแพ่บอราคาไปเห็นก่ยังตกใจเนาะว่าเอ้ามันคือจิึกแท้ราคาจากทีเสือผ่าราคาตัวละสามสี่ร้อยตัวละสี่ห้าตัวละสิบบาทมันเม่นมันเป็นไปได้บอละบอผู้จิ๋วแค่แทนมันก็จิ๋วแค่ไหน นี่ความที่เพิ่นว่าแล้วก็มีสาขาชัดเจนนะแต่มีป้ายบอกเลยติดป้ายเลยบ่ต้องบ่ต้องแบบบ่ต้องถามบางบ่อนคือติดป้ายบอกเลยแม่อันนี้คือส่วนขายของเก่าโดยเฉพาะเองเนาะขายของปั๊มหลอกปั๊มล่มเ้ยนี่เขาอยู่บ้านเท่านี้หยาดกระสือด้วยนี่บอกกูหาหยาดเคยยังนี่ งายแคนี้สอันนี่พอมันเป็นการทำมาหากินอย่างหนึงเยนี่เอาไปไว้สูบลมก็ได้เลยสูบลมก็ได้สองพันหมู่สูบลมราคาสิบบาทสิบาทเนาะสุดยอดเลยครูเขาตรงต้นนี้นี่นี่นี่คืวัดแห่งกรแห่งกระโปงนี่เตาไบฟงไฟฟ้ารอมองรอบไหมได้สุดรอ ครบเรื่องเลยว่ะล่อเนาะล่อลงลอดลงทงแอลวพี่เลยโอ้โหเฮ้ยจครับท่ดยอดจริงๆวทุกคน้าทิศเอาไปได้ตรงกันนะสามารถมาได้คือกันมาซื้ออยู่นี่ได้คือกันมะ เอาทุกคนเอาทุกคนเอาสิขาผูา้ได้ยากมากะสามารถมาได้เนาะแม่นแมนตลาดเช้าไร่ขิงจะมีช่วงช่วงแค่วันอาทิตย์แม่นสิมีแต่วันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะจนถึงจับมุงจนถึงสิบมุงจนถึงสิบมุ่งเช้าสิบมุงเช้าม,มีเวลาแต่ยามาสายทานล้างเจ็ดมุ่ง, 7, งถึงแปดมุงถึงเก้ามุงนี่ ถ้าเจ้ารถใหญ่มาเจ้ากุระเจ้าเพื่อเจ้าซิมห่อนี่ว่ามันชิบเอ็ดหมู่กิบสองหโอ้เคยมาเศร้าแน่แม่ต้องมาแต่เศร้าโอเคอ้าคนมันไลยมันบมาในตลาดในหน่อยใน่ตลาดใหญ่มาอ่ะู้ใดอยากมากอะรองมาเบิ่งตลาดเช้าไร่ขิงนะแกรลองมาเบิ่งนะทุกคนพิมพ์ที่กะ คงจะบูมียังไม่มากกว่านี้เลยนะเขาะคงนะกะคงบูมียังมากกว่านี้ทุกคนเอาสองคนกบขอจบลาเทท่อนี้เลยกันเอาก็ได้ผ้าครับทุกคนอย่างรอบ้างเลยและข่าวข่าวนะข่าวบูใด้สนใจอยากลองมาซื้อของุงของเก่าอะไรเสียอะไรพังมาซื้ออยู่นี่ได้บอสเสื้อผ้าของเก่าของมือสองอาจจะเป็นของดีติดมากก็ได้เอาบนเนี้อใจท่านทุกคน เอาคลิปนี้วันนี้ก็เขาจบไปตรนี้แล้วกันบอกุ้งอ่อยากขายยังบ้าบอกุ้งอ้าวก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ,นะส่องกุง้งเวรุนคล้ายฟันแหล,ล่ะเนแนวปลาไหลเมื่อนี้ก็มานำเสนอสิ่งดีๆที่บ่งบอกให้เข้าว,ว่าของเก่าของมือสองกับมีมีเพราะว่าพ่นกระสื่อไลายเพราะว่าอยู่ อยู่บ้านเนี่ยเฮาบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็นตลาดมือสองแบบอาเจบุมีเลยมีแื่มือหนึ่งแลวการตลาดเศร้ามันมันบ่ค่อยเห็นบ่บ่เนาะเออบ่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 บยบ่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 บาบ่่บ่บ่า่า่บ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 ดบ่ว่บ่บ่บขอ่บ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 ่่น่่เ่บ่เ่บ่บว่บ่บ่บ่ิ่า่บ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 ่ว่า่่าวบ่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 นบ่บม่น่บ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 รบ่บ่่บ่่ เห็นเลยที่เห็นเลยที่เออที่ถ่ายไว้เอาคลิปนี้เขอจากไว้ในแถวนี้เนาะมาแน่เนาะเบิ้ลแดดเริ่มแดดเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละจังะมาอยากให้มาแต่เสาวสาวอะจากกันไปกันกาแเลี้ยงกล่าวคำว่าสบายดีก็คงสบายดีโอเค